ในจังหวะชีวิตของแต่ละคนแต่ละคนน่ะ อีกคนหนึ่ง อาจจะทำความดี แต่อีกคนหนึ่งไม่ไม่รู้วัตถุประสงค์อาจจะไม่ได้รู้จุดประสงค์จุดมุ่งหมาย ก็เข้าใจไปเองตีความไปเองแล้วก็ ด่าคนอื่นว่าคนอื่นแบบนี้มีอยู่นะปัจจุบันเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายกำลังจะบอกว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ย ความเคารพยำเกรงต่อบุคคลอื่นอาจจะมีน้อยลง เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่พระจะทำอะไรก็แล้วแต่ คนก็จะ กลัว อ่าถ้าหากว่ากลัวในที่นี้คือถ้าจะไปว่าพระหรืออะไรต่างๆเขากลัวตกนรก
ครับ
อืมชั่วช่างพระ อะไรนะที่วัดสำนวนเขาเนี่ย
ชั่วช่างชีดีทั้งพระอ่าเขาว่าอย่างนี้ครับ
ชั่วช่างชีดีช่างพระอ๋อ ถ้าชีรู้นะชีเขาจะบ่นอีกมันเกี่ยวอะไรกับโยมอีกเนี่ย
ครับ สำนวนครับ
เออ เรื่องชั่วๆมันยกให้ชีนะเรื่องดีๆให้ยกให้พระเออชั่วช่างชีดีช่างพระจริงๆแล้วเนี่ย แต่ละคนแต่ละท่านก็ ล้วนก็ต้องดำเนินชีวิตไปด้วยเหตุปัจจัยของตนของตนถ้าหากว่าเราขับเคลื่อนชีวิตด้วยบุญกุศลเนี่ยก็จะเป็นผลดี